พี่สวัสดีครับพี่พี่ไก่สวัสดีครับ
เอ้ยปาล์มมาทำไร5 โมงกว่าแล้วเขาปิดร้านแล้ว
เอ้าโหมาหาพระดิพี่
พระไม่มีเก็บหมดแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเอาพรุ่งนี้แล้วกัน กลับเลยแล้วกัน
ได้พี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ว่ะ ผมให้เสื้อตัวหนึ่ง
อุ้ย
เสื้อไก่ซี ใส่ได้เลยปะ
ใส่ได้เลยพี่
ใส่ได้ปะ
ใส่เลยนะ
ใส่โชว์ให้หน่อยได้ไหม
ใส่เลยพี่
ได้ให้ตัวหนึ่งเผื่อใครอยากซื้อตัวละ400เอา ตัวละ400 บาท เสื้อไก่ sc เอาไปลองเอาไปลอง
ใส่เลยอะพี่
ไอ้การมึงไปเปลี่ยนให้มันหน่อยดิไป ไปเร็ว ไปจัดการให้มันหน่อย เสื้อ ดูครับหันหลังหน่อยหันหลัง นี่ เสื้อไก่ sc ครับนะ ตัวละ400 บาทนะครับก็เงินบางส่วนก็จะแบ่งไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งนะครับไปทิ้งไว้ที่วัดน้อมประชาสรรค์นะครับร่วมกันทำบุญแต่ว่าจริงๆผมไม่ได้อยากได้กำไรหรอกก็อยากจะร่วมทำบุญแต่ว่า เผื่อ FC ท่านใดอยากได้ดูเดินมาใกล้นะครับตัวละ400นะครับ สวย ผมลองแล้วอยู่ได้3 ปียังซักอยู่ยังไม่เป็นไรนะก็ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยใครที่อยากได้เสื้อไก่ sc ก็มีขายตัวละ400ทักมาได้เลยครับนะ โอเคยัง โหยตั้งพรีเซนเตอร์เลยเนี่ย ครับขอบคุณด้วยครับแค่นี้แหละไป